นี่คือศึกในการต่อสู้กับราตรีครั้งสุดท้าย ถ้าถามว่าทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าเกมปิดตัวไปแล้วยังไงล่ะ ดังนั้นนี่อาจจะเป็นตาสุดท้ายที่เราจะได้สู้ราตรีแล้วก็ได้ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน private server เป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของแฟนคลับที่ยังไม่อยากให้เกมนี้ตายลง เล่นกันเฉพาะคนที่คิดถึงเจราตรีเท่านั้นค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ skin ไทยหรอ อันนี้เขาอ๋อเนี่ยน่าจะเป็น perk ที่เขา add เข้ามานะทุกคน ไหนดู perk ใหม่สิมี perk อะไรบ้างวันนี้ perk อะไรอ่ะโห accessory เยอะมากเลยค่ะ ดูดิ คือเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบเซิร์ฟที่เราเล่นกันเองเนาะ มงกุฎอันนี้ก็สวยนะ อันนี้ดูเป็นราชินีมากทุกคนค่ะ อ่ะปะมงกุฎก็มงกุฎ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะคะสำหรับตานี้ <gasps> Oh my god อ่ะ เกินไหมป้า ถูดคือมาก ทุกคนผีอะไรวะ ราตรีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่ได้กลับมาเปิดนะคะ คือมันปิดอยู่แต่ว่าพี่สองมาเล่นอีกรอบนึงเฉยๆอุ้ยแก โอ้ my god ชุดเหมือนจะเป็นอารยธรรมอินเดียนะคะ นี่มองว่า ขอก่อนได้ปะ ขอชุบก่อนนะ ขอชุบก่อนนะเจ๊ มันไม่มีใครชุบเลย
โอเคอีกคนไปไหนนะ
ใช่บอกแกหรอก โกรธแล้วสินะคะ คุณพี่โกรธแล้ว โดนยั่วโมโหง่ายจังเลยนะคะ มาดูกันว่า โอ๊ยไปคนอื่นก่อนขอโทษอีพี่มิวอยู่ในห้อง ขอโทษราตรีฉันขอโทษเธอจริงๆฉันไม่ตั้งใจ เฮ้ย ว้าย แม่ นี่ไงนี่ไง
เลยนะจ๊ะ
The woman was too stunned to speak.
ทุกคน ว้าว อย่าทำอะไรฉันเลย ว้าย แกโดนฉันแก้แค้นได้จริงแต่ว่า ฮะ ฟันอินิพา ฟันนิพาแรงมากคืออินิพาตอนนี้มันจับวิญญาณฉันอยู่แต่มันไม่ยอมชุบโอเคชุบแล้ว แน่จริงก็มาเจอสิวะ แน่จริงก็มาเจอสิวะ หนูขอโทษค่ะคุณแม่หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณแม่หนูขอโทษค่ะ ปากหนูพลอยเองค่ะคุณแม่อย่าทำร้ายหนูเลยนะคะ คิดเลย ว่าฉันจะ ออกง่ายๆฉันไม่ออกหรอก ฉันจะต่อสู้กับแกเองนะฮ่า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  เว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าจะหลอกแกยังไงล่ะฮ่า
ได้ นั่งตัวดีมานี่เลย
โอ้ยน่ากลัว โชคดีนะอยู่ชั้นล่างแล้วเนี่ย
กลัวงั้นเหรอ อยู่ตรงนั้นใช่ไหม ฉันเห็นแล้วนะ
เอ๊ะแกทำอะไรฉันอะ แกทำอะไรฉันอะ ว้าย
มองไม่เห็นอยู่ไหนแล้ว
อยู่นี่ไงไรตาบอดได้ไงยะ นี่พี่หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะพี่ เฮ้ยมันอยู่นี่ <laughs> มันอยู่ห้องนี้เมื่อกี้เลย <laughs> อุ้ย ว้าย อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
ฝากไว้ก่อนเถอะนิพาอยู่ไหนจ๊ะ
เฮ้ยติดสายสิญจน์หนอ <gasps> ในที่สุดฉันก็ได้ยาแล้วสินะพี่แป้งสู้เขา ให้มันรู้ซะบ้างนะ ว่าฉันเป็นใคร
อยู่ไหนนะ ออกมาเล่นด้วยกันนี่มา
นี่คือการต่อสู้กันระหว่างฉันกับแก นี่ไงล่ะฮ่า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  สบายเจ็บขัด โอ้ หยิบไม่ได้ แกตายแน่
ฉันจะพุ่งไป
สายสิญจน์หายไปไหนแล้วที่กูพันเอาไว้ มึงรอกูแป๊บหนึ่ง โอ๊ย หลายรอบแล้ว หลาย มันยังไม่ตายอีกเหรอวะ โอ๊ย
ที่เคยทำอะไรกับกูเอาไว้ ได้เห็นดีกัน
ฮึบ ทุกคนเร็วเร็วกว่านี้ อุ๊ย
ออกมาเล่นกันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ฉันหวังว่าแกจะตายนะ นี่ไงล่ะแต่แกต้องเจอนะ
ฝากไว้ก่อนค่ะ
ฮะ มันโดนได้ยังไงคะ ทุกคน ฮึบ นิ่งไว้ ตีลังว้า ฮุบฮุบ ฮุบ Oh my goodness. Oh my goodness. ชีเอาสุด หลายรอบแล้ว จะตายแล้ว มีใครช่วยได้บ้าง พี่ปิ๊งอุดรูให้หน่อย
How dare you?
ใครเล่นพี่ปิ๊ง ฮึบว้าว
Oh my god.
บล็อกบล็อกบล็อกเพื่อนไว้ บล็อกไว้บล็อกไว้อย่าให้รอดอย่าให้ไปได้ <laughs>
Wow.
ช่วยด้วย ว้ายว้ายว้าย คือปังนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของ Yaisong ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ